สวัสดีครับ ถ้าอยากขายรถได้ราคาดีกว่า ถ้าอยากซื้อรถได้สภาพสวยกว่า Search CARRO Carro เว็บไซต์ซื้อขายรถยนต์มือสองครับ แต่ถ้าพูดถึงรถในยุค 90 ยุคนั้นเนี่ยต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งครับ ว่ามันเป็นยุคที่เบิกบานหรือเบ่งบานของผู้บริโภคและผู้ผลิตรถยนต์จริง ๆ เทคโนโลยีและนวัตกรรมหลายอย่างเกิดขึ้นจากยุคนั้นและยังสืบเนื่องต่อมาจนถึงปัจจุบันสำหรับรถที่เอามารีวิวในวันนี้ มันเป็นรถของค่ายเจ้าตลาด และมันเป็นรถ flagship ของค่ายนั้น วันนี้มาพบกับ Honda Legend KA7 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณป้อมนะครับ คุณป้อมเนี่ยเป็นสมาชิกในช่อง และกรุณามากๆที่เอารถคันนี้มาให้ผมรีวิว โดยส่วนตัวเนี่ยผมได้มีโอกาส พบเห็นรถคันนี้ตั้งแต่ตอนสมัยผมทำงานอยู่ยังเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่ในช่วงยุคปี 2000 ครับ และนานขนาดนั้นจนมาถึงตอนนี้ผมถึงมาได้พบกับมันอีกครั้งหนึ่ง Legend เป็นรถในกลุ่ม Large Car หรือว่า E Segment ของทางค่าย Honda มันมีต้นกำเนิดมาตั้งแต่ในปี 1985 จนถึงณปัจจุบันครับ ตัว Legend เนี่ยตั้งแต่แรกเริ่มเลยเนี่ยมันถูกกำหนดหรือว่าถูกวาง position ให้อยู่ในตำแหน่งของเรือธงของ Honda มาโดยตลอด จนทุกวันนี้มันผ่านมาแล้วทั้งหมด 5 รุ่น Gen ที่ 1 KA1 ถึง KA6 ในปี 1985 Gen ที่ 2 KA7 กับ KA8 ในปี 1990 Gen ที่ 3 KA9 ในปี 1995 Gen ที่ 4 KB12 ในปี 2004 และ Gen สุดท้าย Gen ที่ 5 KC12 ในปี 2014 ครับสำหรับ Legend ในบ้านเราเป็นที่น่าเสียดายว่าทาง Honda เอาเข้ามาขายแค่ Gen ที่ 2 กับ Gen ที่ 3 เท่านั้น หลังจากนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีเข้ามาขายในบ้านเราอีกเลย รถในบ้านเราที่มีเยอะที่สุดก็คือจะเป็น Gen เนี่ยครับ Gen ที่ 2 เจ้าตัว KA7 มันจะเป็นโฉม body style แบบซีดาน ส่วน KA8 ที่อยู่ในช่วงเดียวกัน มันจะเป็นแบบ 2 ประตูนะจ๊ะคำว่า Legend ในภาษาอังกฤษมีความหมายว่าตำนาน และคันนี้ก็เป็นตำนานเช่นเดียวกันครับ รถที่รีวิวในวันนี้คือ Honda Legend 3.2 ลิตร V6 ตัวรหัสเนี่ยก็คือ KA7 และรถคันนี้เป็นรถในปี 1993 ครับ มาดูเครื่องยนต์กัน เลเบลเดิมๆ เพลทอีกตัวหนึ่ง ของ Honda จะหาง่ายมากนะเวลาดูเลขเครื่องเลขตัวถัง ที่ฝากระโปรง คันนี้เดิมๆทั้งคันนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบวางกลางขับ 2 ขับหน้าตัวระบบส่งกำลังจะเป็นสายพานนะครับตัวเครื่องจะมีขนาด 3.2 ลิตรรหัส C32A V6 FF Midshift PGM FI จะมีกำลังทั้งหมด 200 แรงม้าเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ 4 สปีดครับมาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน 0 ถึง 100 อยู่ที่ 8.1 วินาที top speed 223 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยวตามสมัยรถยุค 90 มีขนาด 10.6 เมตรครับ ระบบเบรกหน้าหลังจะเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ และให้ ABS มาด้วย ส่วนช่วงล่างจะเป็นแบบอิสระ double wishbone ทั้งหน้าและหลัง ยางเดิมติดรถจะมีขนาด 205 60 R15 ตัวซุ้มล้อเนี่ยเขากำหนดให้ใส่ตั้งแต่ 205 จนถึง 215 ตอนนี้คันนี้ใส่ยาง 225 40 R18 จะเห็นว่าแก้มยางใหญ่ขึ้น ตัวแม็กเนี่ยก็ไปใส่ BBS RG ตัวนี้ของแท้นะ และหน้าใส่ 8 หลังใส่ 9 ครับ ground clearance หรือว่าจุดต่ำสุดของตัวรถจะอยู่ที่ 150 มิลลิเมตร หลังคาสามารถรับน้ำหนักได้ 75 กิโล และด้านบนเป็นซันรูฟตัวนี้ครับ เท่าที่มีข้อมูลเนี่ยมันจะแตกต่างจากตัวอเมริกาอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าซันรูฟ ของอเมริกาจะเลื่อนเข้าไปได้อย่างเดียว แต่ของสเปคญี่ปุ่นมันจะสามารถกางออกเป็นแก๊ปได้ครับ ส่วนน้ำหนักตัวรถจะอยู่ที่ 1.5 ตัน ถังน้ำมันมีขนาด 68 ลิตร ตามสเปคมันเติม 95 ครับ มาดูภายในกัน กุญแจเดิมจะเป็นแบบนี้นะ กระจกเดิมๆต้องมีโลโก้แบบนี้ครับ เริ่มจากประตูฝั่งที่นั่งด้านคนขับ ไฟ Welcome Light สวิตช์เปิดฝาท้าย ช่องเก็บเอกสาร มันน่าจะใส่ได้แค่ประมาณจดหมายเท่านั้นนะครับ หรือว่าเอกสารซองยาวๆ ที่ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา พับกระจก สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง 4 บาน ออโต้บานหนึ่ง แล้วก็ตัวล็อกกระจก Central Lock Memory เบาะได้ 2 ตำแหน่ง วัสดุแผงประตูจะเป็น soft touch เนี่ยและ ตรงกลาง จะหุ้มด้วยหนังนี่ตรงนี้เป็นหนังนะ เวลาเท้าหรือสัมผัสเนี่ยมันจะให้อารมณ์หรือความรู้สึกที่ดีมากครับ เลเวลที่เสา B ครับ เบาะไฟฟ้าฝั่งที่นั่งคนขับสามารถปรับได้ 10 ทิศทาง เยอะมากอะ ที่เปิดฝาถังน้ำมัน ที่เปิดฝากระโปรงหน้า ช่องใส่เหรียญ นี่ Cruise Control อันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่อง Security นะ เซ็นเซอร์ต่างๆ ช่องแอร์ สวิตช์เปิดปิดการทำงานซันรูฟอยู่ตรงนี้ครับ พวงมาลัยเป็นแบบ 4 ก้าน จากความรู้สึกเนี่ยผมว่าไม่ได้แตกต่างจากตาเพชรเลยนะ คล้ายกันเลย มันหุ้มด้วยหนังครับสำหรับผมเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าพวงมาลัยมันเล็กไปนิดนึง ถ้าหนาหรือใหญ่กว่านี้หน่อยมันจะจับกระชับมือกว่านี้ ด้านข้างทั้งสองด้านเป็นแบบรุ่นเก่าก็คือเป็นแตรรถไม่ได้อยู่ตรงกลางนะ และ Cruise Control จะอยู่ทางด้านขวามือของพวงมาลัย มันสามารถล็อกความเร็วได้ตั้งแต่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปครับ ก้านที่ปัดน้ำฝนจะอยู่ทางด้านซ้าย ปรับได้ 5 ระดับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวกับที่เปิดไฟหน้าจะอยู่ทางด้านขวา พวงมาลัยปรับได้ 2 ทิศทาง เรือนไมล์ตัวนี้เอาไปใส่เป็นของสเปคอเมริกามานะครับ เป็นหน้าจอขาว ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะมองเห็นไหมนะครับ แต่เวลาที่เราเปิดไฟหน้าตอนกลางคืนเนี่ย ตัวเรือนไมล์เนี่ยมันจะเป็นสีเขียวหรือว่าเป็นสีฟ้า สวยมาก จากซ้ายไปขวาอุณหภูมิน้ำวัดรอบ ความเร็ว ไมล์ความเร็วคันนี้ไม่ใช่ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนั้นเป็นไมล์ตัวเลขของกิโลจะเป็นสีแดง ไมล์คันนี้อยู่ที่ 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และขวามือสุดจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันครับ แดชบอร์ดโดยรวมและคอนโซลกลางก็ตาม character ของ Honda ในสมัยนั้น มีกลิ่นอายของ Honda เลยครับ เวลาเข้ามาดูปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึกเลยว่า เฮ้ย อันเนี้ยมันน่าจะเป็นรถของ Honda วัสดุคอนโซลทั้งหมดจะเป็นแบบ soft touch ครับเนี่ยเวลาจับแล้วมันให้ความรู้สึกที่ดีมาก ตรงนี้ก็ยังเป็น soft touch อยู่เลยนะ คอนโซลกลางเดิมจะเป็นลายไม้ แต่คันนี้เจ้าของเดิมเอาไปทำ Kevlar มา ไล่ฝ้าปรับความสว่างเรือนไมล์ เบรกมือเป็นแบบแป้นเหยียบ เวลาใช้งาน กดเข้าไป และเวลาปลดออกปลดตรงนี้ครับ ถุงลมนิรภัย มี 2 ลูกคู่หน้า ด้านบนช่องแอร์ขนาดใหญ่ 2 ช่อง ช่องแอร์เนี่ยจะเป็นแบบมาตรฐาน 4 ช่อง นาฬิกาดิจิตอลไฟฉุกเฉิน ตรงนี้เป็นตัวที่ปรับ นาฬิกานะก็อาจจะเปิดยากนิดนึง แอร์เป็นแบบดิจิตอลฟังก์ชันการใช้งานไล่ฝ้า ภายใน ภายนอก off แล้วก็ปุ่ม auto อุณหภูมิเนื่องจากว่ามันเป็นรถยุโรปนะสามารถปรับร้อนเย็นได้วิทยุของเดิมถ้าที่ผมจำได้มันจะเป็นโลโก้ Honda ครับเนี่ยพื้นๆเลยใช้ CD ปกติแต่เป็นขนาด 2 ดินนะแบบนี้แหละเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ4 สปีดมันสามารถจอดแปะหรือว่าจอดเข็นได้ครับเพราะมี ระบบ shift lock มาให้ด้วย คราวนี้จะเลื่อนไม่ได้นะถ้าไม่กด ที่จุดบุหรี่หรือว่า DC outlet ที่เขี่ยบุหรี่ครับ ด้านล่างเป็นช่องวางของ ตัวพื้นผิวเนี่ยมันเป็นสักหลาดครับ ตรงนี้มันสึกแล้วตามกาลเวลา ที่พักแขนหุ้มด้วยหนัง นุ่มครับรู้สึกดีสบาย ตำแหน่งเกียร์ชอบมากครับ เนี่ย เนื่องจากที่พักแขนมันใหญ่แล้วมันเลื่อนมาด้านหน้าค่อนข้างเยอะเวลาเลื่อนเนี่ยเวลาใช้งานมันจะไม่หมิ่นนะ เนี่ยมันตำแหน่งเท้าพอดีเลยอ่ะเวลาขับทางไกลยาวๆมันให้ความมั่นใจดีครับ เก๊ะใส่ของมีขนาดใหญ่พอสมควรครับแต่ไม่ลึกมากพอใส่ของได้บ้าง เก๊ะใส่ของที่นั่งด้านข้างคนขับ มีขนาดใหญ่ครับจุของได้เยอะอยู่ กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสง ไฟส่องห้องโดยสารและไฟส่องแผนที่ อันนี้ไปเปลี่ยนเป็นหลอด LED มานะ ของจริงไม่ใช่แบบนี้ ม่านบังแดดมีขนาดใหญ่ วัสดุจะเป็นตัวเดียวกับผ้าหลังคาเลยครับ ด้านใน จะมีกระจกสองหน้ามาให้ทั้งสองบาน และ จะมีม่านบังแดดอันน้อยมาให้ด้วยไว้ระวังแสงเนี่ยมันแยงตาลอดผ่านตัวกระจกมองหลังมานะ ซันรูฟ มีขนาดใหญ่ครับ มันจะแตกต่างจากตัวสเปคอเมริกาครับเพราะว่าคันนี้มันสามารถยกด้านท้ายให้เป็นแกบออกมาด้วย เบาะนั่งสบายมากครับมันเหมือนนั่งโซฟา นุ่มแน่น แต่ไม่แน่นจนเกินไปครับมันกระชับตัวถ้าดูจากเบาะดูจากปีกเบาะมันจะดูกว้างนั่งแล้วเนี่ยมันจะไม่โอบตัวแต่เวลานั่งจริงแล้วมันโอบตัวพอดีครับ สบายเลยอีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือหัวหมอน มันสามารถปรับได้4ระดับหลายๆคนบ่นว่าแค่ขับรถทำไมต้องมานั่งดูตำแหน่งของหัวหมอนสำหรับวางศีรษะด้วยถ้าคุณขับทางไกลยาวๆมันช่วยไม่ให้เราเมื่อยหรือว่าเหนื่อยได้นะครับตำแหน่งเนี้ยสำหรับผมกำลังดีเลย เบาะที่นั่งด้านข้างคนขับมันสามารถปรับได้4ทิศทางครับเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ปรับพนักพิงตำแหน่งในการวางเท้าด้านหน้าถ้าวางในลักษณะนี้เนี่ยมันจะนั่งเหมือนว่านั่งไม่เต็มเบาะแต่เวลาเราเหยียดไปแล้วก็โอเคครับพื้นที่ของเลครูมมีอยู่ประมาณ1กำปั้นอันนี้ผมสูงเกือบ180นะเนี่ยผมนั่งได้ลักษณะประมาณนี้ดูไม่ติดถ้านั่งเต็มก้น เนี่ยมีพื้นที่กำปั้นกับอีก3นิ้วครับ ถือว่าโอเคใช้ได้สอบผ่าน Headroom ก็ไม่มีปัญหานะกำปั้นหนึ่งเหลือๆใครที่นึกไม่ออกว่าลายไม้ของ Legend เป็นแบบไหนเป็นแบบนี้นะครับตรงคอนโซลกลางลายนี้เลย ประตู ทั้งเบาะแถว1และเบาะแถว2กว้างครับเข้าออกสะดวก แต่เวลาขึ้นลงต้องโน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงครับเพราะมันติดเสาซีถ้าไม่งั้นถ้าเราออกตรงนี้หัวจะกระแทกเห็นไหม เจ็บจริงละ legroom มีขนาด1กำปั้นพื้นที่วางเท้าทำได้ดีมากครับ headroom มีขนาด1กำปั้นเช่นกัน จุดเด่นของเบาะแถว2 Legend อีกอย่างหนึ่งก็คือมันปรับไฟฟ้าครับ ปรับนอนได้เลย โอ้สบายมาก ผมว่าเบาะแถว1เนี่ยดีแล้วนะครับแต่เบาะแถว2 Legend ชนะขาด นั่งสบายมากเหมือนนั่งโซฟาอยู่ในบ้านจริงๆครับหัวหมอน ปรับได้2ระดับ แต่ตำแหน่งอ่ะมันดีมากครับออกแบบได้ดีจริงๆถ้านั่งทางไกลยาวๆผมบอกเลยว่าคันนี้ผมมีหลับอ่ะ มันสบายมาก อยากให้ ผมไม่รู้เนาะว่าจะอธิบายยังไงแต่ผมอยากให้คนที่ดูคลิปเนี่ย ได้รู้สึกเหมือนผมว่าไอ้ที่ผมบอกว่ามันสบายมันสบายยังไง แต่วิธีเดียวที่คนจะทำได้นอกจากฟังผมแล้วก็ต้องซื้อ Legend มาใช้ครับ <laughs> ชอบ ที่พักแขน มีขนาดใหญ่ ยาวมากครับ วางได้สบายเลยดีเลย ด้านใน เป็นเก๊ะใส่ของและ สามารถควบคุมวิทยุจากด้านหลังได้ครับ ตำแหน่งเบาะคนที่ 5 มันนั่งดีครับ เบาะเนี่ยนุ่มเชียร์แต่ว่าด้านหลังแข็งนิดหน่อย แต่ว่าถือว่าใช้งานได้นะ ไม่ได้ดูแย่ พื้นที่วางเท้ามีเป็นของตัวเองครับ และมีพื้นที่ขยับด้วย กว้างอีกประมาณ 3-4 นิ้วทีเดียว ไม่จำเป็นต้องไปแชร์พื้นที่กับที่นั่งคนที่ 3 มาคนที่ 4 คนโตๆนั่งได้ครับ อาจจะอึดอัดนิดหน่อย แต่ถ้าเด็กๆ ผมบอกเลยว่าตำแหน่งนี้สบาย เนื่องจากว่ามันเป็นรถที่ทำมาสำหรับผู้บริหารนะครับ ไม่ได้เอามาไว้นั่งเบียดกัน เพราะฉะนั้นตรงกลางจะไม่มีหัวหมอนมาด้วย ไม่ได้ทำเผื่อมาไว้ ตรงคอนโซลกลางด้านหลังจะมี ที่จุดบุหรี่มาให้ 1 อัน ประตูเบาะแถว 2 จะมีที่ปรับเบาะไฟฟ้า ที่เขี่ยบุหรี่ และ welcome light มาให้ด้วย อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ดูและเป็นความภูมิใจของเจ้าของรถคันนี้นะครับ สมุดรับประกันแล้วก็ book ติดรถ นี่อันนี้อยากให้ดูนะที่อยากให้ดู บันทึกการบำรุงรักษานะครับ หมดแล้วเท่านั้นไม่พอ คันนี้เข้าศูนย์มาโดยตลอดจนถึง 180,000 นะ ตอนนี้ยังวิ่งไปไม่ถึงยังไม่ถึงดิวเข้า รถคันนี้ เจ้าของตอนนี้เป็นมือที่ 3 และต้องบอกว่า ตั้งแต่เปลี่ยนมือมาคันนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนทะเบียนเลยครับ สุดยอดมาก คู่มือยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่เลยนี่วิทยุเดิมๆ เป็นแบบนี้ ซ่อมอะไรไปบ้างอยู่ในนี้หมดเลยครับ ห้องเก็บสัมภาระหรือฝาท้ายเปิดได้ 2 วิธีนะครับ วิธีที่ 1 ก็คือกุญแจ วิธีที่ 2 สวิตช์ที่ประตูฝั่งที่นั่งด้านคนขับ ห้องเก็บสัมภาระของ Legend มีขนาดค่อนข้างใหญ่ครับ เห็นแบบนี้มันมีขนาดพื้นที่เก็บสัมภาระถึง 427 ลิตร อันนี้กระเป๋าวางดันสุดเลยนะ แต่มันตั้งไม่ได้นะ ถ้าเราวางตามแนวความยาว ฝาท้ายกว้างใส่ของสะดวก ผมเองก็เข้าง่ายครับ เนี่ยครับ พื้นที่ขนาด 427 ลิตร ผมเข้ามานอนในนี้แล้ว กระเป๋าขนาดกลางเนี่ยยังวางได้สบายเลย เห็นไหมฮะ กว้างมากไหมล่ะ ไฟห้องเก็บสัมภาระอยู่ตรงนี้ครับ เดิมๆไม่ใช่ LED นะ อันนี้เขาเปลี่ยนหลอดมาแล้ว มีฮุกสำหรับแขวนของทางด้านขวามือ 1 อัน ทางด้านซ้ายมือจะมีช่องใส่ของ และผมเจอสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งครับ มันเป็นอะไรหลายคนคงไม่รู้ ถ้าไม่ใช่คนใช้ ล้อรุ่นนี้ นี่ครับ มันเป็นที่เปิดฝาล้อของ ABS เผื่อเด็กรุ่นหลังไม่เคยเห็นนะครับ เขาทำยังไง เขากันล้อหายครับ นี่ ถึงจะถึงตัวน็อตนะ ไหนๆแกะแล้วเนาะให้ดูนะนี่ BBS เยอรมนี Made in Japan จงเจงล้อคันนี้ครับต้องบอกเลยว่าเจ้าของเนี่ยหามาได้สุดยอดมากนะเพราะออฟเนี่ยพอดีกับ Legend พอดีเลย RG เนี่ยใส่คันอื่นอาจจะดูไม่สวยครับแต่ใส่คันนี้แล้วผมบอกเลยว่าดูสวยมาก ทางด้านขวามือเป็นช่องใส่ของขนาดใหญ่ ยางอะไหล่ หลายคนชอบเอารถรุ่นนี้ไปติดแก๊สนี่ครับ เจอของดี ยังมีฝาปิดกระทะล้อเดิมๆอยู่เลย คันนี้ผมชอบมากครับดูข้างในดีชายน้ำแห้งแกลกเลยอ่ะ เท่าที่ผมดูคร่าวๆผมว่าคันนี้จอดในร่มมากกว่าจอดตากแดดครับ นี่คือล้อติดรถเดิมๆณตอนนั้นที่จำได้เนี่ยนอกจากว่ามันเป็นล้อแม็กขนาด15กับ16นิ้วแล้ว ก็ลายครับที่แตกต่างกันแต่ซีรีส์ยางเนี่ยนี่ตัวเดิม205 60 R15 ครับคันนี้ ข้อดีข้อที่ 1 เป็นรถตลาดที่ราคาดีมาก ออปชันที่คุณได้และรถรุ่นที่คุณได้มันเป็นรถเรือธงสำหรับผม คุ้มมากๆครับ ข้อที่ 2 เครื่อง C32A เป็นเครื่องที่ทนมากครับอย่างข้อมูลในต่างประเทศอะเท่าที่ผมไปหามาเนี่ยเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามันเป็นเครื่องที่ทนไม่จุกจิกไม่งอแง ข้อที่ 3 เป็นรถที่อัตราเร่งดีมาก ต้นดีปลายไหลช่วงล่างนุ่มนวลครับนุ่มหนึบ สำหรับคันนี้ต้องบอกว่าตอนนี้มันใส่ล้อ18แล้วนะขับยังได้ feeling อย่างนี้เลยแต่ตอนที่ผมขับเมื่อสมัยเกือบ20 ปีที่แล้วเนี่ย ผมขับในสเปคเดิมๆครับ ซึ่งตอนนี้ในรถเดิมๆเนี่ยผมจำ feeling ไม่ได้แล้วแต่ผมมาขับคันนี้ที่มันเป็นล้อขอบ18ผมบอกเลยว่า มันดีครับ มากๆข้อที่ 4 ภายในห้องโดยสารนั่งสบายทุกตำแหน่งแย่ที่สุดตำแหน่งเดียวคือตำแหน่งคนขับครับ ไม่นับตำแหน่งที่ 5 นะ เบาะแถว 2 ปรับไฟฟ้าได้ด้วยเพราะฉะนั้นมันเป็นรถที่เกิดมาสำหรับผู้บริหารอย่างแท้จริง ข้อที่ 5 ค่าบำรุงรักษาต่ำถ้าเทียบกับรถยุโรปในยุคเดียวกัน ข้อเสีย ข้อที่ 1 หารถสภาพเดิมๆได้ยากมากครับ สมัยนี้ใครที่ขับ Legend ถ้าคุณขับรถเดิมๆผมบอกเลยว่าคุณกำเงินแสนอยู่นะครับ ข้อที่ 2 อะไหล่ไม่ได้แพงแต่มันหายากโดยเฉพาะ body part ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่รถรุ่นนี้มันได้รับความนิยมในอเมริกามากเชียงกงทางญี่ปุ่นก็จะตัดส่งไปที่อเมริกาเลยหายากนะจ๊ะเพราะฉะนั้นใครที่เล่นรถรุ่นนี้แล้วอยากจะเก็บรักษานานๆผมแนะนำให้หาซื้อซากเก็บไว้ สักหนึ่งคันครับ ข้อที่ 3 ข้อมูลเกี่ยวกับ KA7 ในบ้านเราหายากมาก ใครที่เล่นรถรุ่นนี้ครับ ต้องดูจากต่างประเทศเท่านั้นเลย ในบ้านเราไม่ค่อยมีคนมีข้อมูล มีคนเล่นสายลึกมีจริงไหม ผมบอกว่ามีจริงครับ แต่ มันไม่มีข้อมูลสู่ออนไลน์หรือสู่สาธารณชนเท่าไหร่ ข้อที่ 4 อัตราสิ้นเปลือง กินดุมาก 5-6 โลลิตรในเมือง แต่โดยส่วนตัวอย่างที่ผมพูดไปแล้ว ต้องให้ความเป็นธรรมกับมันด้วยครับ ตัวรถเองเนี่ยหนัก 1.5 ตันกว่านะกับ 1.6 ตัน ตัวเครื่องขนาด 3.2 ลิตร ไม่อย่างนั้น มันจะพา body ตัวมันไปไหวได้ยังไงครับ ข้อที่ 5 พวงมาลัยเบามาก สำหรับผม ผมมองว่าเวลาขับในความเร็วสูงเนี่ยพวงมาลัยไม่ให้ความมั่นใจเลยครับ อันนี้เป็นข้อเสียอย่างเดียวสำหรับรถรุ่นนี้ที่ผมไม่ชอบมากที่สุดสำหรับอาการประจำรุ่นของ KA7 นั้นต้องบอกแบบนี้นะครับว่ามันมีน้อยมาก ส่วนใหญ่ซ่อมตามอายุเท่านั้น แต่อะไรที่พอจะเรียกว่าเป็นอาการประจำรุ่นได้ ในเรื่องของ KA7 ก็คือเรื่องความร้อนครับ มันไม่ได้เป็นรถจุกจิกนะ แต่คุณต้องเข้าใจว่าอายุงานรถมันนานขึ้น ก่อนหน้าที่คุณจะได้มาเป็นเจ้าของเนี่ยเราไม่รู้ว่าคนก่อน เขาดูแลรักษายังไงบ้าง เพราะฉะนั้นเรื่องความร้อนสำคัญครับ วาล์วน้ำ ปั๊มน้ำ หม้อน้ำ ต้องเช็ค ต้องตรวจสอบดูให้ดี ข้อต่อหลาย ๆ อย่าง คุณต้องเช็คดู และคุณจะสามารถใช้รถคันนี้ได้อย่างมีความสุข อัตราสิ้นเปลืองในเมืองอยู่ที่ 5-6 โลลิตรครับ นอกเมืองได้ที่ 9-10 โลลิตร โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 7-8 โลลิตร หลาย ๆ คนบอกว่ามันกินน้ำมัน อันนี้ผมไม่เถียงครับ แต่อย่าลืมว่า body ตัวมันเองเนี่ยมีขนาดถึง 1.5 ตันเลยนะ ถ้าเทียบกับน้ำหนักตัวแล้ว ผมมองว่า มันโอเคเลยครับ คู่เปรียบเท่าที่นึกออก 1. Benz W124 2. BMW E34 3. Mazda 929 4. Volvo 960 และ 5. Toyota Crown S130 ครับ ราคามือ 1 มือ 2 ตัว Pre Facelift มันอยู่ที่ 2,080,000 บาทครับ แต่พอเป็น Facelift แล้วมันอยู่ที่ 2,600,000 บาท หลายคนคงงงว่า เฮ้ยทำไมราคามันต่างกันเยอะขนาดนั้น ถ้าใครที่อยู่ในวัยผม และพอนึกย้อนไทม์ไลน์กลับไปได้ ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ปรับอัตราภาษีพอดีครับ เลยมีส่วนต่างขึ้นมาอีก 500,000 เกือบ 600,000 ทีเดียว สำหรับราคามือ 2 เท่าที่ผมเคยเจอราคาถูกที่สุดที่ผ่านตาอยู่ที่65,000ครับ ราคาที่แพงที่สุด 1.9 แสน แต่ราคาที่ซื้อขายทั่วไปในสภาพดีๆ อยู่ที่ประมาณ 1.3 ถึง 1.4 แสนครับ ความเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับ Legend ตอนนี้ รถที่มีราคาสูงมันจะเป็นรถเดิมๆครับ อย่างคันที่ขายไปได้ราคาแพงๆเนี่ยเดิมทั้งคันเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมมองว่าเทรนด์มันกำลังมาในเรื่องของรถเดิมๆนะจ๊ะ กับ Legend นั้นมันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ โดยเครื่องยนต์เนี่ยมันทนไม่จุกจิก อาการประจำรุ่นมีน้อยมาก แต่ที่เขากลัวกันก็คือเกี่ยวกับเรื่อง body part ทั้งหลายแหล่และ พวกขอบยางต่างๆสำหรับผม ใครที่ต้องการความแตกต่าง ใครที่ต้องการไม่เหมือนใคร Legend คือคำตอบครับ ถ้าคุณอยากเป็นตำนาน คุณต้องขับ Legend และถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ Honda Legend สำหรับผมนะครับ ผมมองว่ามันเป็นรถที่สมบูรณ์แบบ จุดที่ผมไม่ชอบนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือในเรื่องของพวงมาลัย ในความเร็วสูงมันเบาไปนิดนึงครับ ทำให้การขับขี่ณช่วงความเร็วสูงเนี่ยมันขาดความมั่นใจ สำหรับข้อที่2ก็คือเรื่องอัตราการสิ้นเปลือง ในเมืองเนี่ยหลายๆคนบอกว่ามันกินดุเดือดมันกิน 5-6 โลลิตร ก็จริงครับไม่เถียงเลย แต่ผมมองว่ามันเป็นรถเหมาะกับการใช้ระหว่างเมืองมากกว่า เวลาที่คุณเข้ามานั่งในห้องโดยสารเนี่ยอย่างหนึ่งที่ผมได้ความ luxury จากมัน มันเก็บเสียงได้ดีครับ เสียงภายนอกกับเสียงภายในเนี่ยแตกต่างกันเยอะมาก ออปชั่นมาเต็มมาครบ ข้อเด่นอีกอย่างหนึ่งสำหรับเขาก็คือในเรื่องของทัศนวิสัย เสา A เสา B เสา C มันเป็นรถใหญ่ก็จริงครับ แต่แทบไม่มีมุมอับเลย เราสามารถดูได้ทั่วคันเลย อันนี้เป็นข้อที่ผมชอบมาก เอกลักษณ์ของตัวเครื่องยนต์ มันคือรถ Honda แท้ๆครับสตาร์ท feeling ใครที่เคยขับตระกูล B มาก่อน ตระกูล F มาก่อน ตระกูล H มาก่อน จะรู้เลยว่าอันเนี้ยมันคือรถ character ของ Honda จริงๆนะ ช่วงล่าง แน่นนุ่มหนึบ ต่างจาก รถ Honda ทั่วไปที่เคยรู้จักในยุคนั้นผมบอกว่าตัวนี้ถือว่าไม่เป็นรองใครนะครับ เป็นรองตรงที่ว่ามันดันเป็นรถค่ายญี่ปุ่นแต่ราคาดุเดือด เลยทำให้คนที่ซื้อในสมัยนั้นเนี่ยไปเลือก 124 หรือไปเลือก E34 กันมากกว่า แต่ณตอนนี้ผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มครับคุ้มสุดด้วย อีกอย่างหนึ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคันนี้ก็คือในเรื่องของอะไหล่ที่เป็น body part มันหายากครับที่มันหายากเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นหนึ่งที่ อเมริกาชอบมาก และนิยมเล่นกันเพราะฉะนั้นอะไหล่เชียงกงจากญี่ปุ่น มันไม่ถูกตัดเข้าบ้านเราครับมันถูกตัดไปอเมริกา เพราะ มันคือ Legend มันคือตำนาน แล้วเจอกันครับ